คือเรื่องของพลังงานเนี่ยมันเป็น เรื่องที่เยาวชนสนใจน้อยที่สุดในทุกเรื่องเลย เพราะว่าเยาวชนจะสนใจอะไรที่มันจับต้องได้ สนใจอะไรที่เขาได้ลงมือทำแล้วก็เห็นผลมันจริงๆ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสนใจในเรื่องเกี่ยวกับอ่ะปลูกป่า รักษาป่าชายเลน เรื่องขยะพลาสติก save animal สัตว์ช่วยสัตว์นู่นนี่นั่น หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นรูปธรรมที่เขาจับต้องได้เนี่ยพอเขาพูดถึงพลังงานปุ๊บเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่เยาวชนเขามองไม่เห็นนะคะว่ามันมีปัญหายังไงบ้างนะคะเขามองเห็นว่าขยะมันเยอะ ต้องเก็บขยะสิ สัตว์ตาย สัตว์ทะเลตาย เราต้องช่วยปกป้องสัตว์ทะเลสิ แต่พอเป็นเรื่องพลังงานปุ๊บมันเป็นสิ่งที่เหมือนเขามองไม่เห็นเลย ออกจากบ้านอย่าลืมปิดไฟช่วยกันประหยัดพลังงาน นั่นคือสิ่งที่ถูกสอนในหลักสูตรของเรา การศึกษาของเราค่ะ เราไม่เคยถูกตั้งคำถามว่า ภายใต้แผนพลังงานพวกนี้มันมีเรื่องอะไรที่มันซ่อนอยู่บ้างค่ะ หรือว่าเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์ เรียนเรื่องพลังงานน้ำพลังงานลม แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือทฤษฎีค่ะ เป็นทฤษฎีที่เราถูกเรียนมาเป็นฟิสิกส์เป็นสูตรต่างๆ แต่เราไม่เคยเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องของกลไกหรือเรื่องของนโยบายที่มันส่งผลกระทบต่อแผนของพวกเรา เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือไม่เคยเห็นแผนนั้นค่ะ